โอไฮโอไซมัสนะครับ สวัสดีครับพบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV วันนี้อาสาพาไปหลงนะครับเอ้ยไม่ใช่ไปลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นนะครับว่ามีปัจจัยอะไรน่าลงทุนทำไมถึงได้รับความสนใจมาตั้งแต่ต้นปีนะครับความเสี่ยงความท้าทาย รวมถึงแน่นอนกองทุนที่น่าสนใจมีความแตกต่างยังไง 6-7 กองทุนนะครับและกองไหนเหมาะกับคุณผมสรุปให้เรียบร้อยครับ แน่นอนนะครับมาตามคำเรียกร้องนะครับว่าเอ้ยถ้าโหวตได้ถึง 10 ท่านเนาะจาก 2 คลิปที่แล้วนะครับอยากดูกองทุนหุ้น Japan มีอะไรเปรียบเทียบกันบ้างนะครับมีกองทุนเยอะเหมือนกันนะจะลงทุนหรือไม่จะซื้อเมื่อไหร่ซื้อเพราะอะไรนะครับผมมีข้อมูลมาเพิ่มเติมให้กับท่านประกอบการตัดสินใจ แน่นอนตามสไตล์ Phongthorn TV นะครับฟังง่ายๆ จบเร็วๆ มีเวลาพักผ่อนมากๆนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเนาะ Angel Supporter นะครับไม่ได้พูดถึงนานเนาะที่เลี้ยงกาแฟผมเดือนละแก้ว 2 แก้วนะครับสามารถ เข้ามาร่วมจอยได้นะครับไม่มีของตอบแทนให้นะครับไม่มีคลิปพิเศษ Exclusive ไม่มีแบบว่าช่องลงช่องลับอะไรไม่มีนะครับเงินที่ท่านสนับสนุนเป็นค่ากาแฟเนี่ยผมก็จะมีกำลังใจในการที่จะบังคับตัวเองมาทำคอนเทนต์เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมผู้ฟัง ไม่เฉพาะตัวท่าน Angel Supporter เองนะนักลงทุนแล้วก็ผู้ฟังอื่นๆ ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยกันนะครับเราต้องช่วยๆกัน แล้วเราก็ลงทุนสำเร็จไปด้วยกันนะครับเรื่องนี้อาจจะไม่ต้องเป็น zero sum นะเราก็ win ไปด้วยกันได้นะครับวันนี้เป็นหุ้นญี่ปุ่นนะครับนะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วขนาดนี้นะครับก็มาดูกันหน่อยว่ามีกองอะไรบ้าง แล้วก็ปัจจัยณปัจจุบันนี้นะครับประมาณต้นเดือน 7 มีอะไรน่าสนใจเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีเนาะตลาดหุ้นญี่ปุ่นได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะว่าคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนาะก็เข้าไปลงทุนนะเป็นสัดส่วนอันดับที่ 2 รองจาก US เลยทีเดียวนะครับอาจจะมองเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับเดี๋ยวมีเฉลยด้านหลังนะครับผลตอบแทนเนี่ยต้นปีก็ต้องบอกว่า TOPIX เนาะกับตัวที่เป็นนิเคอีนะครับให้ผลตอบแทนประมาณ 20-25%นะครับข้อมูลนะวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ยังแพ้ตัว NASDAQ 100นะครับที่เป็นแบบว่าโอ้โหเกิดมาแบบว่าโกงจริงๆนะฮะแบบว่า 7-8 ตัวลากกันขึ้นไปนะครับแล้วก็ S&P 500 อยู่ด้านล่าง 14% นะครับเวียดนามนะครับมามืดๆมาเงียบๆนะครับมีผันผวนบ้างช่วงต้นปี แต่ว่าตอนนี้เริ่มให้ผลตอบแทนประมาณ 8-9%นะครับส่วน SET Index บ้านเราก็หลายข่าวร้ายนะครับไม่ค่อยจะดีต่อภาวะตลาดทุน แล้วก็ความเชื่อมั่นเสถียรภาพสักเท่าไหร่นะครับรวมถึงการเมืองก็เข้ามามีผลกระทบนะครับก็ทำให้เกิดเราเดินทางแยกสายกันนะครับสำหรับตลาดหุ้นเมืองนอกแล้วก็ตลาดหุ้นเมืองไทยนะครับก็หยิบเวียดนามมาให้ดูเพราะว่าก็เป็นประเทศที่แบบว่ากูรูของเรานะก็ไปลงทุนก่อนนะครับไว้บอกว่าตรงนี้น่าไปนะครับทรงเดียวกันญี่ปุ่นนะฮะก็วอร์เรนก็ไปก่อนนะครับแล้ว fund flow ก็ไหลเข้าตาม มาดูกันว่าจะไปต่อหรือเปล่าและท่านต้องเชื่ออะไรดูอะไรนะครับมาไปกันต่อนะฮะนับตั้งแต่ global financial เนาะถ้าแบบดูยาวๆนะกลุ่มเดิมนะ ดูยาวๆแล้วญี่ปุ่นมันไปถึงไหนแล้วนะครับขึ้นไปเยอะแล้วหรือยังนะครับตั้งแต่ปี 08 เรื่อยมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดสหรัฐเนี่ยเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นนวัตกรรมตัวใหญ่ๆนะฮะ NASDAQ ตัวนี้ก็ไป 600 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ6เท่าเนาะนะฮะ S&P 500 ประมาณ 2 เด้งนะครับทองประมาณ 147% นะครับหลังจากนั้นก็เป็นหุ้นญี่ปุ่นเนาะแล้วก็หุ้นไทยนะ 76% นะครับก็ถือว่าฟื้นได้เหมือนกันนะแต่ว่าระยะหลังๆมา 4-5 ปีก็ส่งแบบ sideway ซะอย่างเดียวนะครับเวียดนาม index นะครับกลับไปที่เดิมนะครับประมาณบวก 8% นะครับโอเค แล้วกองทุนมีอะไรบ้างนะครับ ถ้ากองทุนเนี่ยก็ต้องบอกว่ารวบมาให้แล้วนะจริงๆมี 7-8 กองทุนเนาะ SCB Nikkei 225 เนี่ยก็จะมีซ้ำ index เดียวกัน เป็นกองเดียวกันกับตัว KF แล้วก็ตัว Tisco ด้วยนะครับลงทุนอยู่หรือพิจารณาลงทุนเนี่ยก็สามารถดูประกอบไปด้วยกันได้นะครับ แล้วก็มี Asia Plus นะครับ NGF Nippon Growth เนาะนะครับ KJPX ตัวนี้ก็เป็น Index เหมือนกันแต่เป็นอีกตัวหนึ่งคือตัว Topics เนาะแล้วก็ตัว One UJE เนี่ยก็จะเป็น Fund of Fund ที่เป็นทรง Active นะครับผลตอบแทนก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาแต่ถ้าไปดูยาวกว่านั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยหนีแล้วนะฮะเริ่มหนีนะครับบอกเฮ้ย Passive Index ดูมีทรงที่ดีกว่าตั้งแต่ต้นปีเนาะแต่ว่าถ้าดู 3 ปียาวๆเนี่ยปรากฏว่ากอง Active นี่มาเหมือนกันนะจะมี Active ที่ดีนะครับแล้วก็ Active ที่ไม่ดีนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าไม่ใช่ One UJE นะครับเป็นกอง Active ที่แบบผสมผสมอยู่ข้างในแหละก็จะมีตัวอย่างที่แบบ Active แล้วชนะ Active แล้วแพ้ก็มีนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะครับแต่ว่าดูไม่ได้เนาะของวันเนี่ยเขาเริ่มช้ากว่าเพราะฉะนั้นกราฟตัวนี้ก็ตัดเส้นสีเหลืองออกไปนะครับเปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะนะครับดูเฉพาะ 3 กองก็ปรากฏว่า Active นี่ถือว่าใช้ได้นะชนะ Index อยู่พอสมควรนะครับส่วน Topics กับ Nikkei 225 เนี่ยให้ผลตอบแทนพอๆกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของกองทุนเนาะต้นปีก็ขึ้นมาดีแต่ว่าระยะยาวเนี่ยก็ถือว่า Active ใช้ได้นะครับ เหตุผลของกองเชียร์หุ้นญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เหตุผลของกองแช่งหุ้นญี่ปุ่นนะครับมีบนกับล่างนะตอนนี้ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่ากองเชียร์เนี่ยเหตุผลก็ต้องเยอะกว่าจำนวนข้อก็เลยมากกว่านะฮะได้พื้นที่ไปเยอะกว่านะครับข้อแรกเลยก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยมีการปฏิรูปกฎเกณฑ์นะมาตรฐานของตลาดทุนนะครับอย่างจริงจังนะครับแล้วก็มีนวัตกรรมของบริษัทเนี่ยที่ค่อยๆทยอยออกมาแบบมีจุดเด่นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะส่วนที่เป็น IT กับ Healthcare เนาะนะครับเศรษฐกิจที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลด cross holding นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการปฏิรูปนะเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาก็ต้องมีความจริงข้อหนึ่งก็คือว่าหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ถือหุ้นเนี่ยจะถือ cross กันไป cross กันมาเพื่อเป็น network นะเวลามีการโหวตมีการทำธุรกรรมอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ารวมเสียงกันมานะหรือบ้านเราเรียกกันว่าฮั้วกันนั่นแหละนะฮะทำให้มันเกิดโครงข่ายของการถือหุ้นไขว้กันไปไขว้กันมานะครับทำให้มันค่อนข้างแกะยากแล้วพอเวลาที่มันจะแบบอยู่ในยุคของการเปลี่ยนผ่านในยุคของ disruption เนี่ยมันก็ทำให้โครงสร้างเนี้ยมันถ่วงเอาไว้ไม่ให้สามารถจะมีการเปลี่ยนแปลงได้แบบรวดเร็วไอการปฏิรูปเนี้ยก็เป็นการแกะไอโครงข่ายนี้ออกมาให้มากขึ้นนะครับเพื่อให้มีความคล่องตัวมากขึ้น สามารถที่จะเกิด M&A ได้มากขึ้นนะครับแล้วเกิดการ take over มีเงินทุนไหลเข้าจำนวนมากเนี่ยจากต่างประเทศ หรือแม้แต่ในประเทศเองเนี่ยก็ทำได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับก็จะเป็นอีกกลไกหนึ่งเนาะที่ทำให้ตลาดทุนของญี่ปุ่นเนี่ยมีความสมบูรณ์แล้วก็ เคลื่อนไหวได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนะฮะนโยบายการเน้นประสิทธิภาพของเงินทุนนะครับก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับเขาชอบเก็บเงินสดเนาะนะครับเอาไปฝังตุ่มบ้างเก็บเซฟบ้างนะครับเอาเป็นเงินสดเก็บไว้ที่บ้านบ้างนะครับยุคที่ดอกเบี้ยติดลบนะครับก็ขยันทำกันแบบนั้นนะราคาตู้เซฟนี่ขึ้นบึบๆๆเลยนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือมีเน้นนโยบายประสิทธิภาพให้ออกมาใช้มากขึ้นนะครับบริษัทจดทะเบียนที่มีเงินสดกองอยู่เยอะเนี่ยให้ออกมาใช้จ่าย dividend ให้เงินมันหมุนไปนะครับซื้อหุ้นคืนนะครับเพื่อให้ valuation น่าสนใจมากขึ้น หรือแม้แต่พวก household นะพวกแม่บ้านพ่อบ้านนะครับที่เก็บเงินสดไว้เนี่ยก็เน้นกระตุ้นให้มีมาตรการออกมาช่วยให้มี tax saving มากขึ้น ให้มี benefit มากขึ้น เอาไปลงทุนนะครับให้เกิดการหมุนไปนะครับอย่าเก็บไว้เฉยๆ ไม่งั้นจะเป็นอีก lost decade หนึ่งไม่เอานะครับอัตราการจ่ายปันผลก็มีการเติบโตอย่างที่นโยบายเขาค่อยทยอยออกทำออกมานะครับแล้วก็เผลอๆจะดีกว่า develop market อื่นๆนะครับเดี๋ยวมีภาพให้ดูนะครับจาก Capital Group นะครับจะเติบโตประมาณจากปี 2023 จนถึง 2025 เนี่ยประมาณปีละ 9.4%นะครับไม่ใช่ dividend 9%นะแต่เป็นการเติบโตของเงินปันผลนะเดิมที่จ่ายอยู่ 3 บาท อาจจะโตอีกประมาณ 9 เป็น 3.3 3.4 ก็ว่ากันไปนะครับมีการเติบโตต่อปีที่ค่อนข้างดีกว่าทั้งยุโรปแล้วก็ทางสหรัฐมากๆนะครับญี่ปุ่นเป็นเพียงไม่กี่ตลาดนะครับที่ชอบเงินเฟ้อ ถ้าเราเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าภาวะปัจจุบันเนี่ยกันอยู่ในจุดที่ว่า stay higher for longer นะฮะอันนี้ก็คือแบบคำนี้ใช้กันแบบตั้งแต่ mid year outlook กันมานะฮะ จะอยู่ในระดับที่สูงไปอีกระยะหนึ่งนะฮะก็คือว่าปัจจัยที่จะทำให้ลงไปมากกว่านี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีผลเร็วๆนี้นะครับเราอยู่กันไปแบบนี้อีก 4%บวกลบกันไปอีกพักหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เงินเฟ้อต่ำอยู่แล้วนะครับและสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าขอให้รอบๆตัวเขานะฮะ global เนี่ย inflation ปรับขึ้นนะครับเขาจะได้มีค่าข้ออ้างในการปรับค่าแรงขึ้นนะครับพอปรับค่าแรงขึ้นได้เนี่ยการบริโภคมันก็จะมาเนะเงินในกระเป๋าของผู้บริโภคมีมากขึ้น มันก็จะหมุนไปเป็น spending กลับมาที่การภาคธุรกิจแล้ววนกลับไปที่ภาคบริโภค วนกลับไปนะครับและเศรษฐกิจก็จะค่อยๆ ฟื้นตัวขึ้นมาแข็งแรงได้นะครับเขาชอบนะในหลายประเทศที่ตอนนี้อยากให้เงินเฟ้อลงนะครับแต่ญี่ปุ่นนะครับ welcome นะฮะ welcome to Japan นะฮะไม่ใช่ welcome to Thailand welcome inflation to Japan นะครับเป็นโรงงานต้นทุนต่ำนะครับ ส่ง Made in Japan กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ก่อนเราชอบมากนะ Sony Aiwa นะครับWalkman นะ Made in Japan ต้อง Made in Japan ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังยุคนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าต้นทุนต่ำเพราะเงินเฟ้อต่ำค่าแรงก็ต่ำไปด้วยนะครับ เงินมันไม่ค่อยหมุนไม่ค่อยสะพัดเท่าไหร่นะครับทำให้ต้นทุนในการผลิตของเขาเนี่ยสามารถทำตัวเป็นโรงงานโลกได้นะครับ ส่ง IT ส่ง Healthcare Innovation ออกไปสู่โลกนะครับ ราคาก็พอสู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งข้อได้เปรียบของการเติบโตของญี่ปุ่นในรอบนี้นะฮะ เพราะบัฟเฟตนะครับเลือกให้น้ำหนักเป็นอันดับ 2 รองจาก US นะครับและมองว่าผลตอบแทนเนี่ยน่าจะดีกว่าที่นักลงทุนหลายคนคาดไว้นะครับประมาณ double digit เนี่ยเห็นแน่นอนนะครับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศก็ถือว่าสัดส่วนการลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับในประเทศก็ด้วยนะครับก็คือถ้าดูแบบจัด portfolio แบบ pension fund หรือว่าเงินลงทุนเพื่อการเกษียณหรือว่าพอร์ตลงทุนในหุ้นเนี่ยปรากฏว่า นักลงทุน ประชากรญี่ปุ่นเองนะครับก็ถือหุ้นน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับเมื่อเทียบกับระดับเดียวกันกับ develop market อื่นๆเนาะก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งที่จะกลับไปตอบข้างบนนะว่าการเอาเงินออกมาใช้จะทำให้สัดส่วนการลงทุนในหุ้นเนี่ยทั้งในและนอกประเทศกลับมามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเหตุผลของกองเชียร์หุ้นญี่ปุ่นนะครับทั้งในภาพของ macro นะที่เป็นเรื่องของนโยบายนะครับในเรื่องของ valuation ในเรื่องของ fund flow แล้วก็ในเรื่องของการปรับตัวเองให้เข้าสู่ภาวะของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ถือว่าญี่ปุ่นทำได้ค่อนข้างดีนะครับทีนี้มาดูกองแช่งกันบ้างนะกองแช่งบอกว่าอะไร Aging Society นะครับท้าทายไม่ต่างกันนะครับยังคงเป็นประชากรที่เข้าสู่วัยชราในสัดส่วนที่มากอยู่นะครับถึงแม้ว่าปี 23 เนี่ยจีนจะแบบนำโด่งมาเลยนะฮะเป็นการหดตัวที่รุนแรงที่สุดรอบเป็น 10 ปีของจีนนะครับก็คือบอกว่ามีการหดตัวมากกว่าญี่ปุ่นนะฮะแต่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้เป็นการฟื้นตัวหรือมีbottom แต่อย่างใดนะครับก็ยังคงหดตัวอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ Lost Decade นะครับทศวรรษที่หายไปตรงนี้มี S ด้วยนะครับคือหลายทศวรรษที่หายไปนะครับอาจจะยังมีความหนืดในการที่จะค่อยๆ กลับมาสตาร์ทเครื่องของเศรษฐกิจให้มันเติบโตได้แบบหรูหราฟู่ฟ้านะครับก็ต้องอาจจะต้องรอนิดนึงยังมีความหนืดอยู่ครับจะเห็นว่าหุ้นตอนนี้ก็เริ่ม sideway แล้วเหมือนกันนะครับหุ้นก็ไม่ได้ถือว่าถูกมากเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับเหมือนช่วงเมื่อเทียบกับช่วงปีที่แล้วหรือตอนโควิดนะครับก็ขึ้นมาอยู่ระดับกลางๆ แล้วขึ้นมาแถวไหนเดี๋ยวมีให้ดูนะครับค่าเงินเยนมีความผันผวนนะครับกระทบต่อเศรษฐกิจและผลตอบแทน อันนี้ถึงแม้ว่าเราจะลงทุนในกองทุนเนาะแล้วก็ใช้กระบวนการในการทำ FX hedging ผ่านกองทุนแล้วก็ตามนะครับแต่ต้องไม่ลืมว่าค่าเงินเนี่ยก็มีผลกระทบโดยตรงต่อการทำธุรกิจส่งออกและนำเข้านะครับซึ่งเป็นจุดแข็งหลักๆที่ญี่ปุ่นต้องพึ่งพาต่อจากนี้เนาะอันนี้เป็นทั้งกองเชียร์แล้วก็กองแช่งนะครับทีนี้มาดูภาพประกอบครับมีตัวอย่างอะไรน่าสนใจบ้างในข้อดีและข้อเสียนะครับก็ต้องบอกว่า aging society เนี่ยก็ยังเป็นปัญหานะครับโดยเฉพาะไม่ได้เพียงแต่ญี่ปุ่นนะกลุ่มที่เป็น develop market นะครับไม่ว่าจะเป็น Japan ยุโรปนะครับ high income นะแล้วก็ US นะครับมีพ่วงจีนไปหน่อยนึงนะครับถึงเป็น emerging market แต่ว่าก็เจอเรื่อง aging society นะครับอันนี้คือปี 20 จนถึงปี 35 นะครับเป็นค่าเฉลี่ยต่อปีที่แนวโน้มจะต้องค่อยๆ หดลงนะครับในส่วนของประชากรแล้วก็ตลาดแรงงานนะครับข้างบนใครครับอินเดียนะครับ low income นะครับแล้วก็โลกเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในโหมดขยายตัวได้อยู่เป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วรวมกลุ่มที่เป็น high income แล้วก็จีนด้วยนะครับอันที่ 2 นี่เป็นตัวเลขค่าแรงของญี่ปุ่นนะครับที่บอกว่านอนมานะฮะถ้าเรียกว่าอะไรที่แบบแน่นิ่งที่สุดนะครับต้องบอกเป็นค่าแรงของญี่ปุ่นในช่วงเกือบ 20 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ตอนนี้ค่อยๆเริ่ม pick up แล้วเพราะว่าเงินเฟ้อทั่วโลกมากระตุ้นให้เขาสามารถขึ้นค่าแรงได้บ้างบางส่วนนะครับอาจจะบอกว่าเป็นโอกาสในการเติบโตไหมก็ใช่นะครับในแง่ของค่าแรงนะครับทีนี้มาดู dividend growth กันบ้างครับด้านล่างเป็นของญี่ปุ่นนะฮะตั้งแต่ปี 20 จนถึงปี 25 เนี่ยจะเติบโตประมาณปีละ 9.4%นะครับเมื่อเทียบกับยุโรปนะที่ 8.7 นะครับแล้วก็ตัวสหรัฐนะครับประมาณ 5.9 นะครับก็ถือว่าใครอยากแบบลงทุนแบบปันผลแบบโตเร็วๆนะโตเยอะๆหน่อยนะแบบปันผลเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นเพราะเขามี cash อยู่เยอะเนาะเขาก็จะปันผลเขาก็จะ share buyback นะครับแล้วเขาก็จะมากระตุ้นให้เกิดbenefit ของ shareholder มากขึ้นนะครับต่อไปดูอะไรดีฮะต่อไปดูเรื่องของความถูกความแพงนะครับไม่ต้องขยายโทรทัศน์นะครับผมบอกให้เลยว่าตอนนี้ MSCI Japan เนี่ยถ้าเทียบกับตัวเองในอดีตแล้วเนี่ยถือว่า มีความถูกอยู่ประมาณ1ใน 1 2 ใน 3 นะประมาณ 2 ใน 3 นะครับถ้าในแง่ของ PE เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 37% ไทยนะครับยังมี potential upside นั่นแหละ แต่ถ้าเทียบกับ price to sale นะครับ price to book เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ถูกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบตรงนี้เนี่ยถือว่าอยู่โหมดกลางๆนะครับ ไม่ได้ flavor มาก แต่ว่าหุ้นที่ถูกจะเป็นกลุ่มที่เป็น UK ซะมากกว่านะครับ อันนี้เอากลุ่มที่เป็นแบบว่าdevelop market มาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ จีนก็ไม่ได้ถูกนะ จีนก็ทรงๆนะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของผลตอบแทนคาดการณ์นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยคาดการณ์กันสักเท่าไหร่ดี จริงๆแล้วไม่ได้มีโดยตรง แต่ว่าผมหยิบของ State Street มาให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเป็น develop market นะครับที่ไม่รวม US เนี่ยผลตอบแทนคาดหวังจากการลงทุนเนี่ยก็กลุ่มยุโรปบวกญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ develop market อื่นๆอีกนิดหน่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ก็คือผลตอบแทน 1 ปีเนี่ยคาดหวังอยู่ที่ประมาณ 7%นะครับแล้วก็3-5 ปีเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 6.2%นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าน้อยกว่าตัวที่เป็น emerging market อยู่เล็กน้อยนะครับในกลุ่มหุ้นด้วยกันนะครับทีนี้มาดูการคำนวณของสัดส่วนนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าเฮ้ยมันมี2 index นะครับที่ใหญ่ๆเนาะก็คือ Nikkei กับตัว TOPIX นะครับข้อมูลประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อว่าอ่านไป fact sheet แล้วจะงงว่าเอาตัวไหนดีนะครับก็บอกว่าที่เราได้ยินกันบ่อยก็จะเป็นตัว 225 นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบว่าเป็น price weight เนาะเป็น price weight นะครับก็คือว่าจัดสัดส่วนนะครับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงราคา index เนี่ยมาจากราคาเป็นหลักนะครับคือทุกตัวมีน้ำหนักเท่ากันนะครับไม่ได้ weight ตามน้ำหนัก market cap ไม่ได้ weight ตามขนาดของบริษัทนะครับทุกตัวมีน้ำหนักเป็น 1 เท่ากันหมด แล้วก็คูณด้วยการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับเพราะฉะนั้น implication ของมันก็คือว่าโดยอ้อมแล้วเนี่ยหุ้นถ้าเปรียบเทียบกับหุ้นที่เป็น market cap weight ปกติอย่างเช่น set index นะครับความแตกต่างคืออะไรมันก็คือว่าหุ้นตัวเล็กๆเนาะที่ปกติจะมีผลน้อยมากๆใน set index นะครับตัวล่างๆเนี่ยตัว 300 ขึ้นไปของ set เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจะวิ่งกระฉูดกันยังไงนะครับก็ไม่ได้มีผลต่อ SET Index โดยรวมสักเท่าไหร่นะครับตัวใหญ่ๆ มันมีน้ำหนักมากกว่านะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นนิเคอี225เนี่ยทุกตัวมีผลเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นตัวล่างๆเนี่ยเดิมทีผลมันน้อยเนาะตอนนี้ผลมันก็จะเยอะแล้วเพราะว่าทุกตัวคูณ 1 เท่ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นข้อหนึ่งที่ต้องพึงระมัดระวัง แล้วก็อาจจะพิจารณาประกอบในการเลือกลงทุนนะว่า Index ไหนนะครับต่อมาก็เป็นตัว TOPIX เนาะที่เป็นบอกว่าเป็น Market Cap Weight นะก็คือเหมือนดัชนีทั่วๆไปที่เราเข้าใจละ ตัวใหญ่ๆนะ Top 10 Top 50 เนี่ยก็จะมีผลต่อการเคลื่อนไหวของ Index ค่อนข้างมากกว่า เพราะว่ามีเรื่องของการคำนวณเอาขนาดบริษัทเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ตัวเล็กๆ ตัวล่างๆ จะวิ่งจะฟลอร์ยังไงนะครับ 2-300%เนี่ยไม่ค่อยมีผลต่อ Index สักเท่าไหร่นะครับ เพราะหุ้นมันเล็กหุ้นมันเบานะครับ ด้านล่างจะเป็น MSCI นะครับ ก็คือลองดูว่าถ้าเกิดว่าลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นแล้วเนี่ยแล้วแบบไม่ได้เลือก Index อะไรเลยเนี่ยไปใช้ MSCI ดูเนี่ยเขาจะเหมือนกับอะไรนะครับ ก็ต้องแน่นอนนะครับ เพราะ MSCI เนี่ยเป็น Market Cap Weight เพราะงั้นเขาจะเหมือนกับตัวที่เป็นTOPIX มากกว่านะครับ หุ้นหน้าตาเหมือนกันสัดส่วน sector ก็คล้ายๆกันนะครับ ส่วนทางด้านขวามือเนี่ย MSCI เขาก็ใจดีนะครับ มีข้อมูลมาให้เราดูก็คือว่าถ้าอยากรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยหุ้นญี่ปุ่นถูกแพงแค่ไหนเทียบกับหุ้นโลกนะครับ ก็ลองดูด้านขวามือได้นะครับ จะเห็นว่า เอาอันนึงก่อนนะ Lost Decade ที่บอกนะ ผลตอบแทนนะฮะ ย้อนหลัง 10 ปีเฉลี่ยนะครับ annualize นะครับ ให้อยู่ 5.6 เท่านั้นเองนะฮะ ในขณะที่หุ้นโลกนะให้อยู่ 10%นะครับ เกือบ 2 เท่านะฮะ เรียกได้ว่า 2 เท่าเลยนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปเอง 1994 นะ จะเห็นว่าผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะได้ 1.72 นะครับ แต่หุ้นโลกให้อยู่ 8 นะครับสำหรับนักลงทุนนะครับที่เพิ่งเข้ามาลงทุนเนี่ยบอกผลตอบแทนเฉลี่ย 8% 9%ของหุ้นเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยมันมาจากตรงนี้นะครับ MSCI World เฉลี่ยระยะยาวๆ แล้วมันอยู่ประมาณนี้นะครับ 7-8%นะครับพอคาดหวังได้นะครับ Fundamental นะดูด้านขวานะครับถามว่าถูกขนาดไหนนะครับต้องบอกว่าโอ้โห price to book นะฮะ 1.4 เท่านะครับโอ้ถ้าเป็นหุ้นไทยนี่กระโจนแล้วนะฮะกับ 2 คือโอ้โหเทียบกับโลกแล้วเนี่ยถือว่าถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ price to earning นะครับก็ถือว่าถูกใช้ได้นะ 14 เท่าเทียบ 17 เท่านะครับแล้วก็ตัว dividend yield เนี่ยก็ถือว่าสูงกว่านะครับตามคุณสมบัติของหุ้นญี่ปุ่นที่เราคาดหวังจากเขานะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะพอจะสบายใจได้อยู่นะว่าถ้าเกิดตัดสินใจลงทุนวันนี้เนี่ยหุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังไม่ได้ถือว่าแพงจนเกินไปแน่นอนขึ้นมาละ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ถือว่าแพงเมื่อเทียบกับหุ้นโลกดัชนีโดยรวมนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความแตกต่างของ Index แล้วก็เมื่อเทียบกับ MSCI ในเกณฑ์ของเขานะครับว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้มาเข้าสู่ช่วงของกองทุนกันบ้างนะครับว่ามีกองอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมก็หยิบมา SCB นะครับกรุงศรีทิสโก้นะครับอยู่ด้วยกันนะครับ Index เดียวกันกองเดียวกัน แล้วก็มีกสิกรนะครับ JPX นะครับ ASP Nippon Growth นะครับแล้วก็ 1UJE นะครับเปรียบเทียบมามีคุณสมบัติต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปให้ดูว่าทำไมเขาถึงต่างกันนะครับก็มาดู Master Fund นะครับก็แน่นอน Next Fund Nikkei นะครับ Next Fund Topics นะครับ Nippon Growth นะครับของ Stasa นะครับของ EI Stasa นะฮะอ่านยากจริงนะฮะเอาเป็นว่า EI Stasa แล้วกันนะ <laughs> Strategic Management นะครับ Limited นะครับบอกว่าเป็น Nippon Growth นะครับกองทุนนี้นะฮะOne UJE นะครับจะเป็นกองทุนแบบ Fund of Fund นะรวม 3-4 กองมาไว้ด้วยกันนะครับมี Fidelity มี Goldman Sachs มี Nomura นะครับแล้วก็มี ETF ตัว iShare Core Topics ด้วยนะครับก็คือเอาไว้แบบว่า mix ดูเผื่อตอนไหนกองไหนแบบ Active ไม่ดีพอจะสลับมาเป็น Passive ลงใน ETF เขาก็สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น Passive 2 กองนะครับ แล้วก็เป็น Active กับ Active Fund of Fund อีกกองหนึ่งนะครับ ก็แน่นอนว่ากองแรกต้องเป็นยึดตาม Index นะครับ Nikkei 225 กองที่ 2 เป็นยึดตาม Topics นะครับ เป็น Benchmark นะครับ กองที่ 3 นี่โอ้โห ต้องการการเติบโตแบบ long term capital growth นะครับ ผ่านการเลือกหุ้นนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขากระจุกตัว Active อีท่าไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ One นี่เป็นการกระจายการลงทุนเนาะนะครับ มีทั้ง ETF ด้วย มีกองทุนที่เป็น Active ด้วยนะครับ แล้วก็มีการกระจายสัดส่วนแบบเท่า ๆกันนะฮะเพื่อให้เกิดทีมงานแบบใครเก่งมั่งนะบนโลกใบนี้เอามาทำงานให้ฉันให้หมดนะครับ ผ่านกองทุนของ One นะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะ strategy นะครับเป็น passive นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับสองอันหลังนี่เป็น active แล้วก็เป็น active ผ่าน fund of fund นะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยส่วนที่เป็น passive เป็น ETF เนี่ยก็จะถูกมากๆนะครับ front end man fee แล้วก็ master fund fee นะครับถือว่า ETF นี่ต้องถูกอยู่แล้วนะฮะใครคิดแบบเกินเปอร์เซ็นต์มานี่โดนคุณป้าเคที่กระโดดเตะแน่นอนนะครับจะคิดแพงกว่าฉันได้ไงนะครับขนาดฉันรับหน้าขนาดนี้แล้วนะครับ Asia Plus นะครับเป็น Active Fund นะครับเพราะฉะนั้นจะแพงนะฮะแล้วตัว Nippon Growth ตัวนี้มี performance fee ด้วยนะครับต้องลองถามที่ เจ้าหน้าที่ของทางบล.อีกทีนะว่ากองทุนเนี้ยเราถูกคิดที่ range ไหนนะครับ มี 10 15 20 นะ หลายๆ range นะครับ ก็ retail ก็จะแพงหน่อยนะฮะถ้าเป็น แต่เราน่าจะเป็นนักลงทุนสถาบันเนาะลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับ น่าจะประมาณ 10%นะครับ Front 1.25 Man 1.31 นะครับ แล้วก็ Master Fund อีก 1%รวม Performance Fee ด้วยนะครับ ส่วน One เนี่ยก็คือ Front 1.6 นะครับ Man 1.5 นะครับ แล้วก็ปลายทางเนี่ยก็ประมาณ 1.5 1.6 นะครับ 0.75 นะครับ ก็ผสมกันออกมาเป็นแบบนี้นะครับจำนวนหุ้นที่ถือนะครับ แน่นอนครับ 225 ถ้าถือ 227 228 มานี่ใส่โดนนักลงทุนกระโดดเตะอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าตัวเป็น TOPIX ก็จะครอบคลุมหน่อยนะ 2,000 กว่าตัวนะครับ เพราะว่าทุกตัวเข้ามาหมดนะกระจายตัวนะครับ แล้วก็เป็น Market Cap Weight นะครับ แล้วก็Nippon Growth นะครับ ถือ 30 ตัวฮะ ถือ 30 ตัวนะฮะ จากผู้ประสบการณ์ลงทุนเนี่ยกว่า 40 ปีนะ ถือ 30 ตัวนะครับ โอ้ต้องแน่ใจมากแน่ๆนะครับ แล้วก็ตัว One เนี่ย 74 34 แล้วก็ 25 นะครับ กระจายการตามกองทุนต่างๆนะครับ Fidelity Goldman Sachs นะครับ แล้วก็ Nomura นะครับ sector weight เป็นยังไงบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าภาพรวมๆแล้วเนี่ยนะฮะ ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ถ้าท่านจะเลือกอยู่ระหว่างกองทุน 2 กองนะที่เป็น Index Fund นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ว่าถ้าดูตัวที่เป็น Active เนี่ยก็จะเรียกว่าแตกต่างอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ แตกต่างกันพอสมควรทีเดียวนะครับ อันนี้ก็มีการกระจายตัวผมยกของ Fidelity มาเป็นตัวอย่างนะครับ 1 ตัวอย่างเดี๋ยวจะเยอะเกินไปนะครับ ถ้าดู Top Holding เนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันในแง่ของคนที่เขายึดเอาตัว Topics เป็นตัว Benchmark นะครับ แต่ถ้าท่านยึดเอา Nikkei 225 เนี่ย ท่านก็จะได้ sector หน้าตาที่มันแบบconcentrate ขึ้นมาหน่อยนะ ก็จะเป็นแบบว่าโฟกัสนิดนึง เพราะว่าเอาแต่ตัวบนๆเนาะประมาณ 225 ตัวนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของราคาที่ค่อนข้างเซ็กซี่นะฮะนะเพราะว่ามันมีการกระจุกตัวอยู่พอสมควรนะครับถ้าเป็นแบบว่าตัว Asia Plus เนี่ยเขาจะมีการเลือกหุ้นแบบค่อนข้าง Active นะครับโตเกียวมารีนนะครับ มีเรื่องของโตโยต้าโซนี่นะครับคีเยนส์อันนี้ชัดเจนนะฮะมิซูบิชิที่เป็นแบงค์เนาะนะครับ Nippon Telephone นะครับ อันนี้ก็ซอฟต์แบงค์แอดเวนเทสนะครับ อันนี้ทำตัว cloud เนาะแอดเวนเทสทำ cloud นะครับไดกินทำแอร์นะฮะ มีแอร์กับ cloud นะรับรองเย็นแน่นอนนะครับโซโนโซนี่ก็วนๆกันไปแถวๆนี้นะครับนิโตรินี่ทำตัวอีเกียญี่ปุ่นใช่ไหมนะฮะทำเหมือนอีเกียนะครับ ส่วนตัวที่เป็นอะไรนะFast Retailing ตัวนี้ทำ Uniqlo นะครับ ก็ลองดูว่าชอบแบบไหนนะ ชอบแบบรถยนต์ไหมหรือชอบแบบเสื้อผ้า หรือชอบแบบว่า Financial Group นะครับ ลองสัดส่วนกันดูนะฮะ ผมว่ากระจายตัวใช้ได้นั่นแหละนะครับ จะมีกระจุกไปนิดนึงก็ตรงกลุ่มที่เป็น Asia Plus นะครับ FX Hedging นะครับ ผมถือว่าอันนี้ก็บลจคงทำการบ้านมาดีแล้วนะครับ ว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงในเรื่องของค่าเงินอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้อง hedging เยอะๆไว้ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ สูงๆทั้งหมดนะครับ เปิดไว้อาจจะเป็นความเสี่ยงได้นะครับ ถามว่าเหมาะกับใครนะครับ ช่องสุดท้ายนะครับมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็น 225 เนี่ยก็คือต้องการลงทุนในดัชนีนะครับ และขอเป็นบริษัทใหญ่แบบเน้นๆนะแต่อาจจะไม่ใช่ตัวแทนของการเติบโตเศรษฐกิจโดยรวมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็น price weight เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นบางตัวที่แบบว่าตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่อาจจะมีผลต่อ index ได้ถ้าเกิดราคามีการเปลี่ยนแปลงอย่างหวือหวานะครับ ตัวที่เป็น TOPIX นะครับ KJPX เนี่ยก็บอกว่าต้องการลงทุนในดัชนี แบบกระจายตัวและสะท้อนภาพรวมของตลาดทุนได้ดีกว่านะครับ เพราะนำเรื่องของขนาดบริษัทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเอเชียพลัสนะครับนักลงทุนที่เชื่อใน Active Investing นะครับจากผู้ประสบการณ์ของ Fund Manager กว่า 40 ปีนะฮะแล้วก็ผลตอบแทนที่ดีทีเดียวนะครับและ Active อีกกองหนึ่งก็คืออยากเล่นหุ้นญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าขอเป็น Active แต่แบบ Active แบบ Diversify หน่อยนะฮะไปจ้าง Goldman Sachs มาไปจ้าง Fidelity มานะครับไปจ้าง Nomura มาบริหารเงินให้ฉันหน่อยนะครับรวมถึงลง ETF ที่เป็น iShare ด้วยนะครับก็น่าจะทำให้เป็นแบบการ Active ที่แบบว่าความเสี่ยงต่ำกว่ากองที่เป็น Asia Plus นะครับถ้าถามผมนะ Phongthorn TV นะครับ recommendation เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยผมขอแทงกักดีกว่านะผมขอแทงกักดีกว่านะขอ 2 กองนี้นะขอ 2 กองนี้นะฮะสัดส่วนก็แล้วแต่ความเสี่ยงของท่านเลยแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะลง Active ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ Active ครึ่งหนึ่ง Passive ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อมาทั้ง 2 กองนะครับเผื่อว่า Active พลาดพลั้งยังไปยังไงเนี่ยก็ยังจะมีดัชนีตัวที่เป็นกระจายความเสี่ยงตาม Market Cap เนี่ยสามารถที่จะช่วยอุ้มผลตอบแทนในส่วนที่เป็นญี่ปุ่นขึ้นมาได้อยู่พอสมควรนะครับสัดส่วนโดยรวมนะครับในฐานะที่ Japan เนี่ยเป็นตลาด Develop Market เนี่ยแล้วก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่อาจจะเป็นขาขึ้นเนี่ยอาจจะชอบมากๆเนี่ยถือถึง 10% ก็น่าจะมีโอกาสถือถึงได้นะครับแต่ถ้าถามผมตอนนี้ผมขอรอดูดีกว่านะครับการลงทุนในส่วนอื่นๆของโลกเนี่ยน่าจะมีความน่าสนใจไม่แตกต่างกันนะครับถ้าเปรียบเทียบถึงราคาที่ตั้งแต่ต้นปีปรับตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วดูแนวโน้มนะครับก็น่าจะยังคงมีความเสี่ยงแล้วก็มีความ sideway อยู่ประมาณหนึ่งนะครับเพราะปัจจัยก็ไม่ใช่น้อยนะในเรื่องของความท้าทายนะครับถ้าเป็นพอร์ต Phongthorn TV E-Class เนี่ยจะยังไม่ได้มีหุ้นญี่ปุ่นใส่เข้าไปแน่นอนในการปรับรอบนี้นะครับอันนี้ก็บอกใบ้กันนิดนึงนะครับแต่ก็อย่างที่ทราบกันดีแหละว่าผมเองก็ตกรถหุ้นญี่ปุ่นมาพอสมควรนะเพราะไม่มีอยู่เลยนะในพอร์ต Phongthorn TV นะไม่เป็นไรครับหุ้นตัวอื่นขึ้นได้นะเรามีถือ global quality ขึ้นได้ก็โอเคนะครับขึ้นได้พอๆกันอยู่นะครับ เอากองทุนนะไปเทียบใน Financial Times นะก็จะพบว่าผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยก็ถือว่ากองที่เป็น Active เนี่ยทำได้ดีนะฮะต่อปีย้อนหลัง 3 ปีได้ 15% นะครับอย่างที่เห็นกันเนาะมันขึ้นไปแบบเกือบ 100% นะฮะมันก็บวกทบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในขณะที่ Index เนี่ยให้ผลตอบแทนที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับถ้าเป็นกองที่เป็น Active นะหยิบมาเลยนะ High Conviction Fund ของ Nomura เนี่ยที่เป็นส่วนหนึ่งในกองที่เป็น 1UJE เนี่ยครับถือว่าผลตอบแทนค่อนข้างน่าผิดหวังพอสมควรนะครับเป็น Active ไม่ได้แปลว่าชนะ Passive นะโดยเฉพาะหุ้นญี่ปุ่นที่น่าจะต้องใช้ประสบการณ์ของ Fund Manager อยู่พอสมควรนะครับผลตอบแทนต่างกันค่อนข้างฟ้ากับเหวเลยทีเดียวนะครับทีนี้หยิบเอาตัวที่เป็น Active มาเทียบกันเองดูบ้างนะครับก็คือตัวนี้เป็น ASP นะตัว Nippon Growth นะครับอันนี้เป็น 3 กองนี้เป็นอยู่ในวันนะครับแล้วก็จะรู้สึกจะเป็นตัว High Conviction เนี่ยจะมีแยกไปเป็นกองเดี่ยวนะครับของบลจ.ผมไม่ได้หยิบมานะครับมีกองนึงแหละที่ถือตัวโนมูระตัวนี้นะครับก็ปรากฏว่าผลตอบแทนของ ASP NGF นะคือของ Sterza เนี่ยนะครับ Sterza เนี่ยสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าทั้งในแง่ของreturn นะครับแล้วก็ในแง่ของความเสี่ยงนะฮะที่ถือว่าบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีกว่าเมื่อเทียบกับเพื่อนๆที่เป็นชาว Active ด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับสำหรับการลงทุนใน หุ้นญี่ปุ่นนะครับปัจจัยคืออะไรบ้างนะครับการเติบโตการ turnaround การปฏิรูปนะครับเรื่องของพื้นฐานเงินเฟ้อที่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะชอบมากกว่าประเทศอื่นๆนะครับทำให้เขาอยู่ในจุดที่น่าจะได้เปรียบในเชิงของการทำธุรกิจข้ามประเทศนะครับความเสี่ยงค่าเงินนะครับ aging society นะครับในเรื่องของค่อยๆ ปฏิรูปเนี่ยจะทันใจเราไหมนะฮะการค่อยๆสตาร์ทเครื่องตรงนี้มานะครับแต่แน่นอนว่ามี fund flow ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตยังเข้าไปอย่างต่อเนื่องชวนเพื่อนๆเข้าไปด้วยนะครับก็น่าจะเป็นทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบให้ท่านสามารถตัดสินใจลงทุนได้นะครับถ้าจะเลือก passive หรือเลือก active นะครับก็ขึ้นอยู่ความเสี่ยงที่ท่านรับได้นะครับจะแทงกักอย่างที่ผมแนะนำก็ไม่มีปัญหานะครับกองทุนเราเองเรามีสิทธิ์เลือกนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับและแน่นอนครับคิวต่อไปเป็นเรื่องของการลงทุนในหุ้น AI นะครับหุ้นนวัตกรรมมีอะไรให้เลือกบ้าง ปัจจัยการลงทุนและก็ความเสี่ยงตอนนี้ยังเข้าทันไหมนะครับผมจะนำมาเฉลยในคลิปหน้านะครับถ้ามีคอนเทนต์อะไรที่ท่านอยากให้ผมนำมาสรุปแล้วก็ประเมินวิเคราะห์เพื่อนำเสนอให้กับท่านเนี่ยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับและถ้าท่านชอบเพื่อนๆที่คอมเมนต์ทิ้งไว้เนี่ยท่านก็ไป reply ต่อได้นะครับเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้นะครับเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอะไรอย่างงี้ครับจะได้พบว่าเฮ้ยอันนี้มีความน่าสนใจที่ผู้ชมอยากจะฟังกันเยอะนะครับวันนี้ลาไปก่อนฝากคอมเมนต์กดไลค์นะครับแล้วก็เดินทางไปด้วยกันกับช่อง Phongthorn TV และก็ขอขอบคุณ Angel Supporter ทุกท่านนะครับที่อยู่กับผมเรื่อยมาตั้งแต่เริ่มเปิดรับสมาชิกนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ